ช่วงร่วมทางร่วมทำทุกทิศทั่วไทย สนับสนุนรายการโดย
แคลทิเลตแคลเซียม L-Threonate Plus คอลลาเจน แคลเซียมพิเศษดูดซึมได้ถึง 95% ไม่ทำให้ท้องผูก สนใจโทร 095 365 5299 095 365 5300
วันนี้นะคะเป็นถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะคะ รายการร่วมทางร่วมธรรมช่วงสุดท้ายดิฉันจะมาพูดถึง ธุรกิจตัวใหม่นะคะของดิฉันเอง ท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมรายการร่วมทางร่วมธรรมผ่านรายการของเรานะคะดิฉันมีน้ำปลาตัวใหม่นะคะของเรานะคะเป็นน้ำปลาตราหมึกหอมนะคะ เป็นน้ำปลาทำจาก ปลาไส้ตันแท้ 100% นะคะอร่อยมากหอมอร่อยใช้ปลาอย่างเดียวไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นมีทั้งขวดใหญ่ขวดเล็กนะคะใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายใครมี ผู้ประกอบการท่านใดอยากมาสั่งน้ำปลาจากเรานะคะติดต่อผ่านดิฉันได้นะคะเบอร์ที่ 081-880-7550 นะคะ เราจะส่งทั่วประเทศเลยค่ะทุกภาคด้วยเราจะมีรถใหญ่ๆใครสั่งเยอะๆและเกิดใครจะยังไม่มีเงินนะคะเขียนเช็คได้นะคะเรายินดีรับเช็คด้วยแล้วก็จะได้โปรโมทน้ำปลาให้เราด้วยนะคะ ทุกภาคทุกจังหวัดนะคะวันนี้ใครสนใจติดต่อผ่านรายการมาได้ด้วยนะคะหรือผ่านทางดิฉันได้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องโรงหล่อของดิฉันอย่าลืมนะคะเราจะมีโรงหล่อหล่อพระพุทธรูปทำเหรียญทำกล่องทำพระผงรับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทยด้วยนะคะใครอยากหล่อพงหล่อพระสั่งของชำร่วยสั่งพยานสั่งธงชาติธูปเทียนทองอย่าลืมดิฉันนะคะโรงหล่อพระพุทธธาดานะคะโทรมาหาดิฉันได้ค่ะดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์เจ้าของโรงหล่อพระเจ้าของร้านมุกน้ำเพชรเจ้าของร้านสุภัทรามาคิวตี้เฟอร์นิเจอร์ที่หัวหินและเจ้าของร้านมุกน้ำเพชรที่นครปฐมนะคะและมีงานใหญ่วันที่ 6 นี้รางวัลดาราอินไซต์อวอร์ดรางวัลนาคราชหนังไซต์ชมอบ อะไรนะเขาเรียกรางวัล สำหรับคนทำความดีงานนี้นะคะมีท่านหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยาครนะคะเป็นประธานใครคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติทำประโยชน์ให้กับสังคมเป็นคนบุคคลต้นแบบ ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีเป็นนักธุรกิจดีเด่นเป็นลูกกตัญญูก็ส่งประวัติพร้อมรูปถ่ายไปที่หนังสือดาราอินไซต์อวอร์ดได้นะคะโดยเจ้าของหนังสือนะคะคือคุณจ๋าเป็นประธานบริษัทนะคะและทีมงานมีอาจารย์ประชามีคุณโก้นะคะวางทีมงานและมีคุณแหม่มวิเวียนนะคะมีคุณโอและดิฉันก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของหนังสือดาราอินไซต์อวอร์ดด้วยนะคะถ้าท่านใดอยากจะไปรับรางวัลและตัวเองมีคุณสมบัติพร้อมรีบส่งประวัติ พร้อมรูปถ่ายไปที่หนังสือดาราอินไซต์อวอร์ดนะคะหรือติดต่อผ่านดิฉันก็ได้ค่ะ ทางเบอร์มือถือนะคะ 0818807550 ดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์ค่ะและอย่าลืมน้ำปลาของดิฉันนะคะอร่อยมากถ้าพอทานอาหารครั้งใดต้องนึกถึงน้ำปลาแท้ตราหมึกหอมนะคะขวดใหญ่ของเรานะคะแล้วก็จะมีขวดเล็กด้วยเราทำจาก ปลาแท้ ปลาหมึกแท้ปลาไส้ตันแท้ 100% นะคะ เราจะส่งทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลยค่ะใครติดต่อผ่านดิฉันมาได้เลยนะคะทุกภาคทุกจังหวัดโทรปุ๊บส่งปั๊บเดี๋ยวนั้นเลยค่ะเรามีความพร้อมเราทำของใหม่ๆด้วยค่ะนะคะถ้าไม่อร่อยติชมมาได้แต่ฉันรับรองดิฉันไปทำมาแล้วนะคะและแจกให้เพื่อนๆทานดูแล้วอร่อยเดี๋ยววันนี้เขาจะให้ลองน้องๆที่ห้องส่งท่านบก.ด้วยท่านบก.ชาและน้องๆในห้องส่งทุกๆท่านลองไปชิมดูนะคะ ใครอยากติดต่อซื้อน้ำปลาโทรมาได้นะคะอย่าลืมเบอร์ 081-880-7550 นะคะน้ำปลาหมึกแท้ ตราหมึกหอมค่ะมีทั้งขวดเล็กขวดกลางนะคะ และอย่าลืมใครจะหล่อพระพุทธรูปอย่าลืมติดต่อผ่านดิฉันมาได้นะคะ 081-880-7550 โรงหล่อพระพุทธธาดาที่นครปฐมนะคะและร้านมุกน้ำเพชร ที่นครปฐมตรงข้ามขนส่งจังหวัดนครปฐมและร้านสุภัตรามาคิวตี้เฟอร์นิเจอร์ที่หัวหินนะคะรับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทยที่วัดใดต้องการธูปเทียนทอง โทร สั่งดิฉันมาได้นะคะดิฉันยินดีส่งให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะดิฉันกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ชมผ่านรายการร่วมทางร่วมธรรมออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงและติดตามชมดิฉันได้ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงทุกวันอังคารนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation.